ต้องการครูที่มีทั้งความรู้คู่คุณธรรมนะครับ
มีความรู้ที่ดี มีจริยธรรม และมีความเป็นครูที่สูงสุด
มีจิตวิญญาณของความเป็นครู
สอนเด็กให้เป็นคนดี
สวยใจเย็นเซ็กซี่ครับ
กว่าครึ่งทศวรรษที่คณะศึกษาศาสตร์ดำรงอยู่คู่พื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม คณะศึกษาศาสตร์มีวัฒนธรรมการเรียนรู้ที่ผสมรวมวัฒนธรรมต่างๆ เพื่อสร้างครูออกสู่สังคม
ครูในสังคมพหุวัฒนธรรม จะต้องเป็นครูที่มีคุณภาพ เป็นครูที่มี ลักษณะความเป็นครู เป็นครูที่เข้าใจผู้เรียน เป็นครูที่มีความเมตตากรุณาและอดทนในการสอน
คณะศึกษาศาสตร์พร้อมที่จะผลิตบัณฑิตออกไปสู่สังคมที่มีคุณภาพ ในหลากหลายหลักสูตร โดยมีภาควิชาต่างๆรองรับคือ ภาควิชาการศึกษา ภาควิชาจิตวิทยาและการแนะแนว ภาควิชาบริหารการศึกษา ภาควิชาประเมินผลและวิจัยทางการศึกษา ภาควิชาพละศึกษา และภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ยังมีสถานที่สำหรับเป็นแหล่งการเรียนรู้และฝึกประสบการณ์สำหรับนักศึกษา ได้แก่ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โรงเรียนอนุบาลสาธิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งมุ่งเน้นประสบการณ์ตรงแก่นักศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มีความพร้อมที่จะบ่มเพาะ ปลูกฝัง และสร้างครูสู่สังคม ด้วยองค์ความรู้ที่มากมาย โดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทรงความสามารถกว่า100อัตรา
45 ปีศึกษาศาสตร์ สร้างครูผู้สร้างชาติ ตามรอยพระบาทพระราชบิดา ตลอดระยะเวลา 45 ปีที่ผ่านมา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผลิตครูที่มีคุณภาพสู่สังคม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมมาอย่างยาวนาน ตามปณิธานของพระราชบิดาที่ยึดประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง และก้าวต่อไปของศึกษาศาสตร์ ก็ยังคงยึดมั่นปณิธานของพระราชบิดาที่จะผลิตครูที่ดีมีคุณภาพ เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีที่มีความสุขต่อไปในอนาคต
คณะศึกษาศาสตร์ มุ่งมั่นเพื่อเป็นสถาบันผลิตครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งอนาคต ที่มุ่งสร้างนักวิชาการศึกษาที่พร้อมไปด้วยองค์ความรู้ทั้งทางวิชาชีพ เนื้อหา ทักษะทางสังคม และทักษะทางเทคโนโลยี เพื่อออกไปสู่สังคม ดังคำกล่าวที่ว่า คณะศึกษาศาสตร์ สร้างครูผู้สร้างชาติ ตามรอยพระบาทพระราชบิดา สีน้ำเงิน ศักดิ์ศรี ความดีงาม เรายึดความสามัคคี มีวิชา ตามรอยบาท มั่นคุณธรรม นำปัญญา เกียรติประวัติ เกริกกล้า เป็นศรัทธา เพื่อปวงชน รวมจิต มิตรไมตรี พลีประโยชน์ผล เราทุกคนมีพระนาม มหิดลเป็นหลักใจ
ศึกษาศาสตร์แสดแดงแสงปัญญา สู่ดวงตาของไทยทั่วในแผ่นดิน เหมือนแสงทองส่องแดนแคว้นถิ่น ปลุกชีวินชื่นตาทั่วฟ้าไกล ศึกษาศาสตร์มอขอน้อมนำ